สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สสคลำพูน Channel วันนี้เราอยู่กันที่บรรยากาศของการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และพาทุกท่านไปติดตามข่าวประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นข่าวมีอะไรที่น่าสนใจนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนางสาวนิสารัตน์เทพนุสน เจ้าพนักงานธุรการชำนาญการ ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน ครั้งที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม สอง อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน โดยมีนายวรยุทธนวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดลำพูน ครั้งที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนเมษายน เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน ตามนโยบายของรัฐบาล และนโยบายจังหวัด ณ ห้องประชุมหริภุญชัยชั้น สี่ ศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนแห่งใหม่ โดยมีนายวรยุทธนวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดพิธีมอบรางวัลบุคคล และเครือข่ายแรงงานนอกระบบดีเด่น ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ราชการจังหวัดลำพูน ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน โดยมีนายวรยุทธนวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานมอบรางวัล และนางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน กล่าวรายงาน ผู้ได้รับรางวัลจำนวนสองรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ ประเภทแรงงานนอกระบบดีเด่น ผู้รับงานไปทำที่บ้าน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่นางสาววรัญญาเทียนวิวัฒน์ สอง เกียรติบัตรรางวัลชมเชย ประเภทเครือข่ายแรงงานนอกระบบ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่กลุ่มเกษตรกรทำสวนตำบลริมปิง จังหวัดลำพูน
วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการ ป้องกันปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำพูน และคณะอนุกรรมการ กำกับติดตามผลการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดลำพูน และร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดลำพูน ครั้งที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมหริภุญชัยชั้น สี่ ศูนย์ราชการจังหวัดลำพูน โดยมีนายวรยุทธ์ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธาน ตรวจประเมินสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริษัท ไทยเบเวอเรจ โลจิสติกส์ จำกัด ประเภทกิจการ การขนส่ง และสถานที่เก็บสินค้า มีจำนวนลูกจ้าง หกสิบเก้า คน ผ่านระบบวินิทัศน์ทางไกล Google Meet และบริษัท ไพโอเนียไฮเบรด ไทยแลนด์ จำกัด ประเภทกิจการ ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืช มีจำนวนลูกจ้าง หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงพื้นที่สำรวจข้อมูล ผู้ทำงานบนแพลตฟอร์มดิจิทัล Grab และ Foodpanda พื้นที่จังหวัดลำพูน พบว่าผู้ทำงานได้รับสวัสดิการ ประกันอุบัติเหตุกลุ่ม ส่วนลดพนักงานจากบริษัท ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ให้ความรู้กฎหมายแรงงาน ประชาสัมพันธ์บทบาทภารกิจของหน่วยงาน ตลอดช่องทางการติดต่อสำนักงาน เพื่อให้สามารถติดต่อหน่วยงานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เข้าร่วมออกตรวจสอบแรงงานต่างด้าว นายจ้าง สถานประกอบกิจการ ตามคำสั่งจังหวัดลำพูน ที่ สองหกสองหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องคณะทำงานตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว และนายจ้าง สถานประกอบการ ในสถานการณ์การแพร่ระบาด โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน และอำเภอบ้านธิ จำนวน ห้า แห่ง จำนวน ยี่สิบสี่ คน พบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา รวมจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน โดยแรงงานต่างด้าวทั้งหมดได้รับอนุญาตทำงานถูกต้อง ไม่พบการกระทำ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดลำพูน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลหลักเมืองลี้ ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ภายใต้ชื่องาน แรงงานลำพูน ตามรอยครูบา ร่วมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ศาลหลักเมืองลี้ เพื่อให้นายจ้างลูกจ้าง และเครือข่ายแรงงาน ได้แสดงพลังจิตอาสาร่วมกัน ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ รวมถึงการทำคุณประโยชน์แก่สังคม โดยมีนายวรยุทธ์ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธาน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน สองร้อย คน
ติดตามข่าวประจำสัปดาห์ของสสคลำพูน Channel ได้ในสัปดาห์ต่อไปค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ
หน้าที่และงานที่เรามุ่งทำ
สรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน